เอาละสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คือมีเรื่องอยากจะบอกว่า อัดมาสองวันแล้ว เสียทั้งสองอันเลย ผ่านมาหกวันแล้ว แม้ทุกคนไม่ได้ดูอะไรเลยสักอันเดียว แล้วแบบ คืออืม เครียดอะ อัดแล้วอะไรแล้วนู่นนี่นั่นแล้วแบบคลิปก็เสียแล้วคลิปก็เสียเสียแล้วเสียอีกเสียวทุกเสียว <laughs> เสียตลอดอย่างเงี้ยมัน แล้วเนี่ย ผมมีปัญหาการสร้างนี่อยู่นานมากกว่าจะสร้างเสร็จอะไรเสร็จ ท้อแท้อะ กว่าจะหาวิธีสร้างอะไรได้โอ้โคตรนานนะ ได้ quest ได้อะไรมาเยอะแยะเลยแล้วแบบอื้อหือไฟล์เสีย ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่บ่น เพราะทำอะไรไม่ได้ไฟล์เสียไปครับ จะย้อนกลับไปเล่นใหม่ก็ไม่ใช่อีก ผมอื้อหือมันเป็นเล่นใหม่อะไรขนาดนั้นถ้าเล่นใหม่ผมคงไม่ได้เล่นไปไหนนะอยู่กันตรงเนี้ย เอาว่าถ้าเท้าความเดิมคือ ผมมีฟาร์มชื่อเจดโดที่ได้รับมาจากปู่ แล้วก็มาทำฟาร์มแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในปริซีนปริแกนทาว แล้วเนี่ยทำความรู้จักคนไปเรื่อยซึ่งตอนนี้ก็ ไม่ใช่ เออ และตอนนี้ก็เหลืออีก สี่คนนะที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักที และขณะนี้แปดโมงสี่สิบผมต้องรอร้าน เพียเพีย เปิดนะเพื่อจะเข้าไปซื้อ เมล็ดพันธุ์เอาไปปลูก เก้าโมงแล้ว น่าจะเปิดแล้วแหละ เปิดแล้วจริงด้วย พี่เลยขอซื้อของหน่อย โอ้โหถูกกว่าในโจจ้าห้าเหรียญนะ โจจ้า โอ้กินเงินประชาชน อ่ะ ได้แล้ว เราไปทำกำไรต่อ กลับไปปลูกแบรนด์ให้เสร็จก่อนนะตอนนี้เรา ยังไม่ผ่านหนึ่งยังไม่ครบอาทิตย์นะเรายังให้ของ <laughs> แชทดัง เรายังให้ของกับเฮลี่เพิ่มไม่ได้ยังพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ทำตัวให้สมกับที่มาเป็น ชาวไร่ชาวนา ไม่ใช่ชาวนาชาวไร่ ไปเรื่อยๆก่อน เต็มพื้นที่ไหมเนี่ย ไม่เต็ม ไปซื้อเพิ่มแป๊บ นี่ถ้าคลิปนี้เสียอีกนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แบบ อ้าว ว่าไงลุง เหงื่อแตกอะไรอะลุงเอ้ย เอ้าว่าไง <coughs> ทำเสียงไปก่อน <coughs> เอ้าว่าไง เขาเรียกว่าอะไรหน้า ที่นี่เป็นศูนย์กลางของ กะ อ่าเหมือนกับตุกตุก <laughs> ตึกที่ใช้ชุมนุมของบริแกนทาวน์แล้วก็ ทำไมมาถึงได้ล้างอย่างนี้นะ ผมจะไปรู้เลยลุง มันเคยเป็นที่มันเคยเป็นที่ภาคภูมิใจ ของเมืองนี้ เคยแล้วก็เคยใช้ทำกิจกรรมกันหลายอย่างเลย ครับลุง ลุงต้องการอะไรลุงหลบลุงบอกผมมาเลยดีกว่า แต่ตอนนี้ดูสิน่าละอายเหลือเกิน อ่า เด็กเดี๋ยวนี้น่ะส่วนใหญ่จะยืนนั่งอยู่หน้าทีวีมากกว่าออกมาพูดคุยกันแล้วล่ะ ครับลุง แต่ฟังฉันนะ อ่าฉันคงจะหัวโบราณไปหน่อยแหละ บริษัทโจจ้าน่ะต้องการที่จะให้ฉันขายที่นี่กับเขาเพื่อสร้างเป็นโกดังเก็บของน่ะ บริบริแกนทาวต้องการใช้เงินนะแต่ว่า มีบางอย่างที่ทำให้ฉันหยุดความคิดที่จะขายมัน อืม <laughs> ถ้ามีใครที่จะมาซื้อ ใครคนอื่นนอกจากโจจ้า มาซื้อแล้วก็ฉันคงจะขายมันแหละ ลุงมันเป็นความภาคภูมิใจไม่ใช่เหรอ <sighs> เข้าไปดูข้างในกันเถอะ เคลุง บรรยากาศวังเวงนะลุงนะ หืมอะไรเลยเนี่ย ฉันคิดว่าวินเซนต์แล้วก็แจ็คคง อ่า ต้องมาเข้ามาเล่นในนี้แน่ๆเลย โหลุงมันวังเวงมากอะผมกลัว ผมบอกเลย นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดไว้สิ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ โบกมือด้วย ยังไง อะไรเหรอ เอ้า ลุง มันอยู่ตรงนั้นน่ะลุง มันเหมือนแอปเปิลน่ะ มีอะไรเกิด มีอะไรขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เธอป่วยหรือเปล่า ไม่ใช่ลุงเป็นแอปเปิลโบกมือ bye bye ลุงไม่เห็นเหรอ เธอเห็นอะไรก็เหรอ อืม ฉันไม่แปลกใจหรอกว่าที่นี่มันเต็มไปด้วยหนู มันไม่ใช่หนูลุงหนู ดูดิ หนูบ้าอะไรสีเขียวอ่ะ ลุงอย่าทำหน้าอย่างนั้นดิ ผมเห็นจริงๆนะลุง เธอทำให้ฉันกังวลนะแฮมสเตอร์คุง ลุง ผมมันกังวลกว่าอีกนะผมมองหันหลังหลายรอบแล้วเนี่ยผมลุงรู้ไหมผมกลัว เอาละ ฉันคิดว่าทวนกลับบ้านก่อนนะ ฉันต้องการกินข้าวเที่ยงแล้วล่ะ โอเคลุง โอ้โห ห่วงกินอีก ไม่ห่วงกูบ้างเลย เอ่อ ฉันจะเปิดที่นี่ไว้นะ เผื่อว่าเธอจะเข้ามาช่วยจับหนูให้น่ะ ถ้ามีเวลาว่าง ลุง ผมเป็น farmer นะลุง ไม่ใช่บริษัท บริษัท <laughs> ทุย บริษัทกำจัดปลวกและหนู แปลก ฉันเข้ามากลับมาแล้วก็มาสำรวจที่นี่ในอนาคต ผมไม่เอาได้ไหม เสียวสันหลังหมดแล้วเนี่ย ขอเถอะ กูกลัว พูดจริงจัง แล้วบรรยากาศนี่แบบ เฮ้ย อุ๊ย เปิดประตูกันให้เบาๆไม่ได้เลย ฮะ หรือว่าผมตกใจง่ายไป ก็ไปปลูกผักปลูกแล่ไปแล่เชื่ออะไรของเรากันดีกว่า ซื้อมาสามอันพอไหมเนี่ย โอ้ เหลือด้วย อืม รดน้ำกันเถอะ ตามจริงผมควรจะปลูกแยกนะ แบบพืชชนิดนึงก็ปลูกที่นึง อันนึงก็ปลูกที่นึง มันจะได้ไม่มาปนกันอยู่ ทำแบบนี้แล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันโตไม่พร้อมกันนะ ผมขี้เกียจมาเก็บหลายรอบ ด้วยความขี้เกียจล้วนๆ เฮ้ย ให้เติมน้ำ ไม่ได้ ไม่ได้ให้รดน้ำ เอา เรามาเคลียร์ฟาร์มของเราต่อกันดีกว่า รกโคตรๆนะฮะ บอกเลย โอ้โห ฟาร์มหรือป่าดงดิบ ชาติหน้าก็ไม่หมดมั้งเนี่ย โอ้โห เยอะโคตร โอ้ติดหินอีก นึกว่าเราควรจะไป ที่เหมือง เดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้แล้วกัน นี่ก็บ่ายกว่าละ ไปแล้วได้ไม่เสีย เคลียร์ยากอย่างเดียวก็หมดไปทั้งวันแล้วมั้งเนี่ย มาเฉาะหินกันดีกว่าฮะ เยอะแยะเลย แจะ ต้องเคลียร์ตรงนี้ซะหน่อย นี้ตัดไม่ได้ใช่ไหมอืม เอามีแต่นี้ อืมฮึ ตัดตัดตัดต้นโอ๊กมันคือต้นโอ๊กใช่ไหม เอ้า เฮ้ย บ้าแล้วแล้ว ไม้ตกน้ำ โอ้แล้วเปลืองไหมเนี่ยถามจริง ตัดตั้งตายตกน้ำเก็บไม่ได้อ๋อ โอ้เยอะเนาะ ไอ้พวกที่ยังตัดไม่ได้เนี่ย ต้องไปอัปเกรดขวานอัปเกรดอะไรเงี้ยโอ้โห ท่อนสูงอันเท่าบ้าน ให้มันเหนื่อยแล้วก็ไปเข้านอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตรงเหมืองกันว่ามันเปิดให้เราเข้าหรือยัง เอ้ยนี่ไงมันให้เราสร้างนั้นนี่ ไอไอหุ่นไล่กาหุ่นไล่กาใช่ใช่ใช่ เกือบลืมไปแล้ว นี่ไงใช้ ใช้ถ่านหิน ไม่มี อือหือ เยอะนะเนี่ย ไม่มีสักอันหนึ่ง มีทอสด้วยนะมีคบเพลิงด้วยอันนี้คืออะไร เดี๋ยว เราต้อง mix seed ต้องเอาของเก็บก่อนทิ้งอันนี้ดีกว่า อันนี้ไม่ใช้ทำอะไร โอเค นี่มัน คืออีหยัง โอ้ เหมือนทางเดินงั้นนะ ไหนก็สร้างแล้ว <laughs> ไหนก็สร้างแล้วเออปูลงมาจากบ้านเลยสวยดี อุ้ย อะไรอ่ะ ยูเดที่แบ็กสมิธทำให้สามารถเปิดมันเปิดมันได้ ใครจะรู้เรามันมีอะไรซ่อนอยู่เฮ้ย พูดอย่างนี้ อยากรู้เลยฮะไม่ได้ละ พรุ่งนี้เจอกันแบ็กสมิธ เหลือสามสิบแปดนอนได้แล้วแหละ โอ้เด็กดีเหลือเกินนอนตั้งแต่หกโมงครึ่ง โอ้โหสามสิบห้าบาท ครับผม หืม เสียงไก่ดังดีจังเลย อ่าเราต้อง เก็บอะไรบ้างเนาะไอ้พวกอันนี้เก็บไว้นี่เอามาขาย มิกซี่เก็บไว้ก่อน ยังไม่พ้นอาทิตย์เราไปให้ไม่ได้ อืมอ่ะเอานี่มาเผื่อกินเพิ่ม พลังงานโอเค อันดับแรกรดน้ำต้นไม้ เอ้า โตแล้วนี่สองอัน เราควรจะรอก่อนใช่ไหมว่า อืมอันไหนมันโตหลังสุดอ่ะ จะได้คุ้มๆหน่อย รู้สึกที่โตหลังสุดจะเป็นพวก โปเตโต้ไหม เพราะฉะนั้น ค่อยสร้างแล้วกันนะ ขึ้นไปเมืองกันดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเปิดให้เราเข้าไปหรือยังนะ เฮ้ยนี่มันเดฟดิล ใช่เลยเอาไว้ให้เฮลี่การจีบสาวนี่เป็นอะไรที่ยากมากอะไอเนี่ยผมไม่อยากเข้าไปเลยพูดจริงผมกลัว ไม่ได้อำนะผมกลัวจริงๆไอพวก เกม horror เกมอะไรอย่าให้ผมเล่นเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะช็อกตายเอา ให้เล่นตอนเช้าเล่นได้ให้เล่นตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โห กราบเถอะครับ ให้ผมอย่าให้ผมเล่นเลยนะเอ้ยไปได้แล้วไปได้แล้ว อันนี้แร่ ไม่รู้แร่อะไร หน้าตาเหมือนอเมทิส มอรอนอืม อ่า ฉันเพิ่งจะลงไป ที่ชั้นล่างของเหมืองนี่มา มันถูกทิ้งร้างไว้เป็นศตวรรษแล้ว ทศวรรษไหมดีเคดรู้สึกนะ ตอนแบบว่า มันยังมี แร่ดีๆอยู่ข้างล่างนี่ อะไร Dark Place แต่ ที่อย่างนี้ไม่ได้ ถูกรบกวนมานานแล้วฉันกลัวว่ามันจะมี <laughs> จะไม่ใช่โอ้แร่จะไม่ใช่อย่างเดียวที่เธอจะได้เจอ ครับ โหแต่ต้นเลยเนี่ย เอาเอานี่ไปดูสิเผื่อต้องใช้ ฟิง อะไรดาบขึ้นสนิม รัตติซอส ดาบที่เต็มไปด้วยสนิม ฉันชื่อมารอนยังไงก็ตาม ฉันฉันเปิด กิล แห่งการผจญภัยอยู่ข้างนอกเนี่ย ฉันได้จับตาดูเธอไว้ พัฒนาตัวเองขึ้นแล้วก็ แล้วก็ฉันคิดว่าจะเอาเธอมาเป็นสมาชิกด้วยนะ ครับลุง ไอ้นี่อะไร Out of order ไม่สามารถใช้การได้ โอ้โหแล้วของผมนี่อย่างเต็มอ่ะ มีลิฟต์ด้วยเหรอ เหมือนจะไม่ทำงาน ขายของก่อนแล้วกันฮะ เหมืองเข้าได้แล้วเดี๋ยวค่อยมา นี่เหรอ Adventure Guild <laughs> สำหรับสมาชิกเท่านั้น เฮ้ย โอ้โห เหมือนจะทางไปเมืองใหม่ยังไงอย่างนั้น ไปไอ้นั้นกันก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะไปขายของกันก่อน ไป Blacksmith กันดีกว่า Blacksmith ยังไง ไม่มีระบบน้ำร่องเหรอ ลืมไปว่ามันเป็นบ้านนอก ไม่ใช่บ้านนอก เป็นที่ที่ไม่ศิวิไล ถึงแล้ว Blacksmith ลุงผมมีอะไรอยากให้ดูนะ อ้าว เธอไม่มีงานทำหรือไงเอ้า มันด่าผมอีกแล้ว นี่ proceed เอาไปเลย อ้าว โอ้โหดินเหนียว ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับดินเหนียวนะครับผม ขอ โอ้โหจะ เอาอะไรออกดีแล้วเนี่ย ขายนี่แล้วกัน ขายไม่ได้ด้วยต้องไปขายที่อื่น อืม มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย โอ้แป๊บนึงนะ นาฬิกาดัง โอเคมึงโปวิลลี่ ผมมาขายของครับ เออจริง ขายได้เท่าไหร่เองวะเนี่ย เอ๊ะ ต่อไป เราเราโยกได้ไหม เออ เอาอันนี้มาไว้นี่เอาอันนี้ไว้นี่ จอบเอาไว้อันแรกเอ้ยขวานไว้อันแรกแล้วกันนะ ส่วน จอบไว้อัน เอออย่างนี้แหละ เราสามเรายังไม่สามารถให้ของกับเฮลี่ได้ใช่ไหม เอ้ยให้ได้แล้วเฮลี่ เฮลี่อยู่ไหน ทำไมเด็กเขามานั่งหงอยกันแถวแถวเนี้ย เขาไม่มีอะไรเล่นกันเหรอ เฮลี่ เฮลี่ไม่อยู่ อยู่แต่อิมิลี่ อ้าวว่าไงเธอคุงไม่คุยก็เสียมารยาท <laughs> แล้วได้เลี้ยงแกะ แกะไม่ในคอกหรือยัง เธอควรจะเปลี่ยนขนของมันเป็น เสื้อขนสัตว์นะ แต่ก่อนที่จะทำนะเธอต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะ สูตรการทำซะก่อน เฮลี่ where are you โอ้ daffodil อีกแล้ว อีกสองอันแล้ว เฮลี่ ฮัลโหล สาวมันน่าเบื่อจริงๆเลย ฉันคิดว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นญาติกัน เอาหนาใจเย็นนะ อ่ะ อ่า ให้อีกได้ไหม <laughs> ไม่กิน บ่ายโมงแล้ว เราทำอะไรต่อไปดี เอาของไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวไปที่เมืองกันดีกว่า เก็บ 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 อ่า แล้วก็เก็บ เก็บ โอเค Go to the mine ไปที่เมืองกันเถอะ เอาให้พลังงานเกือบหมดแล้วก็กลับ รู้สึกช่วงนี้ทำกำไรอะไรไม่ได้นะ เป็นอะไรที่แบบ เหมือนฟาร์มเราจะหุ้นตกนะ ถ้าเป็นบริษัทนี่คนถอนหุ้นกันเพียบแล้ว <laughs> เหมือนฟาร์มที่กิจการจะพังอะ นู่นก็ไม่มี นี่ก็ไม่มี โอเค ลง ขุดแร่กันเถอะ ทำไมผมรู้สึกผมได้แต่หินนะ เฮ้ย โอ้โห อ้าว แน่ เห็นต้องบล็อกตั้งสองที คิดว่า คิดว่าจะมีอะไร อันใหญ่นี่ต้องมีอะไรแน่นอน ตายสิ โอ้โห หินล้วนๆเลยฮะ เฮ้ย โอ้โห อย่าตี อย่าตี อย่าตีเรา อุ้ย อย่าตี อย่าตี อุ้ย เจ็บนะเนี่ย copper สองอัน เอ้า เจอให้ลงอีกแล้ว มีอะไรไหมชั้นนี้ ไม่มีได้ลง เฮ้ย อะไรอะ นะ earth crystal เหมือนจะได้ของดีนะ อะไรไม่รู้ เก็บไว้ก่อน ไป โอ้โห โอ้ copper อย่างเยอะเลย ไม่ อย่ามายุ่งกับเรา อย่ามายุ่งกับเรา เรากำลัง อ่า อย่ามายุ่งกับเรา อย่า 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 เก็บ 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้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 อย่าอย่าอย่าเราไม่สู้ มีดาบแต่ไม่ใช้วิ่งหนีเร็วกว่า นะ earth crystal อีกแล้วละ อย่านะอย่านะอย่านะ อันนี้ต้องสู้แล้วจะเก็บแร่ ตายตายตาย เก็บไว้เผื่ออนาคตได้ใช้ ได้ใช้ ได้ใช้ อู้ คราวนี้ก็ต้องหาบันไดแล้ว อย่าสิ ทีเงี้ยไม่ออกมา โด บอส ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้ โอ้ ไปไหน ไอ้บู อือหือ อือหือ เนื้อ น่าเอาไปกินมากเลย ทางลงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ทุ่มกว่าแล้ว พอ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  ออก ออกก็ได้ละ ไป โอ้ไม้อย่างมืดเลยครับผม โอ้ลงทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้ด้วย <laughs> ลังเล เอ้ย คุยด้วยหน่อย Do you have fun work on the farm? ใช่ มีความสุขมากเลย มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ อืม ครับ ก็ดีแล้วไง ขอโทษที่รบกวน Explore the mine ไปถึงชั้นห้า ไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะ กลับบ้านถูกไหมเนี่ย โอ้โห อย่างไกลเลย ตึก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  เออ เออ อยากให้มีกดวิ่งได้มากเลยนะ วิ่ง <laughs> เดินช้าเหลือเกิน ผมคิดว่าไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวก earth crystal อะไรพวกเนี้ย น่าจะเอาไป donate ได้นะ นี่ไง อืม เอาไป donate ได้จริงด้วย โอเค ดูสภาพอากาศก่อนนะ พรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง Welcome to Future for tomorrow โอ้โห Sunny all day แหละ Fortune Teller มีด้วยเหรอ โอ้โห มีทำนายอนาคตด้วย อืมเขาบอกว่า ทุกคนจะมีความสุขในอนาคตข้างหน้า ผมจะเชื่อมันได้ไหมเนี่ย ทำไมอันนี้มีดาวอันนี้ไม่มีดาว ไม่เหมือนกันเหรอ เก็บไปก่อน เก็บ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  อันนี้ทิ้ง ทิ้งครับ ไม่ใช่จะเก็บครับ ทิ้งครับผม โอ้เย่ เอาอุ้ย ตายเรียว <laughs> ปุ๊บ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  เอาพวกอุปกรณ์นี้มา โอเค โอเคผม งั้นวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะ ถ้าไลค์อุบทุย ถ้าชอบถ้าอะไรก็กดไลค์กดแชร์ กดกดนู่นกดนี่กดอย่าลืมกด Subscribe ด้วยที่สำคัญนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ไปละ บาย ไอ้ โอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ คุกกิ้ง ทำแฮมเบอร์เกอร์ได้ด้วยฮะ ได้เจ็ดสิบบาทแล้วครับผม <sighs> ตายตายธุรกิจล่มจม